สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ทำเหรียญโปรยทานปลาตะเพียนค่ะ เหรียญโปรยทานปลาตะเพียนนี่นะคะ ถือว่าเป็นการทำที่ง่ายมากๆ แล้วก็ใช้ริบบิ้นนิดเดียวเองด้วยนะคะ พับแป๊บเดียวเองเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ลูกตาก็ได้นะคะ ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาละครังนะคะ เบอร์2ค่ะ ใช้แบบคิมบลายนะคะ ไม้บรรทัด กรรไกร เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะ ความยาว 24 เซนค่ะ แล้วเราจะตัดปลายทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆให้เราพับครึ่งเลยนะคะ พับครึ่งเลยแบบนี้นะคะ พับครึ่งเลยนะคะ แล้วก็บีบทางด้านหัวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พับครึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำฐานสีนะคะ เราวางไว้3เส้นก่อนนะคะ เราถือเส้น1ไว้ เส้นที่2นะคะ นำมาคล้องเส้นที่1ค่ะ วันนี้เราทำแบบง่ายๆนะ เส้นที่3ค่ะคล้องขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่4ค่ะ คล้องจากเส้นที่1ผ่านมาด้านหน้า นะคะ แล้วก็จะนำปลายของเส้นที่3ออกมาค่ะ แล้วดันกลับไปนะคะ พร้อมกับดึงเส้นที่1ลงมา แล้วก็จับให้กระชับค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำเหรียญบาทค่ะ วางเลยนะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพับทางด้านขวาก่อนนะคะ เราจะพับ2เส้นเลยนะคะ เพื่อนๆ2เส้นคู่เลยนะคะ ด้านขวาพับมาด้านซ้าย นะคะ ด้านล่างพับขึ้นด้านบน แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ พับมาด้านขวาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาด้านบนนะคะ สอดมาตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถนัดก็จับทั้งสองเส้นสอดเลยนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่ถนัด ก็จะจับทีละเส้นก็ได้นะคะ อันนี้จับสองเส้นคู่เลยนะคะ แล้วก็ทำการบีบให้กระชับอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ พอเราพลิกกลับด้านแล้วนะคะ เราจะนำด้านบนนะคะ จับสองเส้นเลยนะคะสอดลงมาเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดสอดทีละเส้นได้นะคะ สอดนะคะแล้วก็บีบนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะหมุนนะคะมาทางขวานะคะ แล้วนำเส้นด้านบนสอดลงมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดสอดทีละเส้นก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะสอดให้ดูก็คือจับเส้นหนึ่งก่อนแล้วก็สอด นะคะแล้วก็จับอีกเส้นหนึ่งแล้วก็สอดค่ะ ก็บีบอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วเราจะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ แล้วก็จะทำการตัดตรงปลายครีบนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเราจะตัดตรงครีบแล้วก็ตัดตรงหางค่ะ เราจะตัดตรงครีบก่อนนะคะให้เราวัดออกมาประมาณ1เซนนะคะหรือ1เซนครึ่งนะคะแล้วก็ตัดแนวตรงเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงหางนะคะประมาณนะคะ โดยประมาณ2เซนค่ะวัดออกมาออกประมาณ1เซน2เซนแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดแนวตรงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วข้างบนเหมือนกันค่ะเราก็จะตัดเลยนะคะพลิกกลับด้านก่อนก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่ถนัด ตรงนี้เราก็วัดออกมาประมาณ1เซน นะคะส่วนหางเราก็วัดประมาณตรงนี้1เซนตรงนี้อีก1เซนก็ประมาณ2เซนนะคะ2เซนแล้วเราก็ตัด นะคะเพื่อนๆง่ายมากเลยเห็นไหมคะถ้าเกิดอยากให้สวยขึ้นเราก็จะอาจจะติดลูกตานะคะลูกตาปลอมนะคะให้กับตาปลานะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแป๊บเดียวเองเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ ปลาตะเพียนของเรานะคะง่ายๆ เห็นไหมคะทำหลายสีเลย นี่ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ